เคยสังเกตไหม เรามักจะใช้เวลาไปกับทำสิ่งที่คิดว่าศักดิ์สิทธิ์ เช่น การไหว้พระ สวดมนต์ ทำบุญ ใส่บาตร บางคนทำทุกวันอย่างเคร่งครัด บางคนถึงขั้นเดินสายไหว้พระร้อยวัด พันวัด แต่ถามจริงๆ ใจเราสงบขึ้นจริงหรือเปล่า ทุกครั้งที่กราบลงไป เราลดความยึดถือในตัวเองลงได้สักนิดหรือไม่ หรือเรายังคงเดิม โกรธเหมือนเดิม ทุกข์เหมือนเดิม กลัวเหมือนเดิม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัด การกราบ การไหว้ไม่ได้เป็นเป้าหมายสูงสุด ท่านไม่ได้ตรัสสอนให้เรากราบรูปปั้น แต่ตรัสให้เรามองลึกเข้าไปในใจ เพราะสิ่งที่จะทำให้เราหลุดพ้นได้จริงๆ ไม่ใช่จำนวนครั้งที่เราก้มลง แต่คือจำนวนครั้งที่ใจเราตื่นขึ้นมา ไหว้พระร้อยครั้ง พันครั้ง ถ้าใจยังเต็มไปด้วยโทสะ โลภะ และโมหะ ก็ไม่ต่างจากการก้มลงแตะพื้นเฉยๆ เหมือนคนยกมือไหว้ แต่ใจยังแข็งกร้าว เหมือนคนท่องบทสวด แต่ในอกยังเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงเปลือก ไม่ใช่แก่น แล้วอะไรคือแก่น แก่นคือการเข้าใจธรรมะเพียงข้อเดียว แม้เพียงข้อเดียว แต่เข้าใจจริงๆ สามารถเปลี่ยนทั้งชีวิตของเราได้ เพราะธรรมะไม่ใช่ตำราที่อ่านเพื่อจำ แต่คือกระจกที่สะท้อนใจเรา ให้เราเห็นตรงๆ ว่าเหตุแห่งทุกข์คืออะไร และหนทางดับทุกข์อยู่ตรงไหน ลองเปรียบเหมือนคนที่กระหายน้ำอย่างหนัก เขาเดินไปเจอแม่น้ำใหญ่ แต่กลับเอาแต่นั่งนับคลื่น นับฟองน้ำ แล้วบอกตัวเองว่าฉันได้เจอแล้ว แต่กลับไม่ยอมดื่ม เขาจะดับกระหายได้หรือ การไหว้พระโดยไม่เข้าใจธรรมะก็เช่นกัน เรานั่งอยู่ริมแม่น้ำแห่งความจริง แต่เราไม่เคยตักน้ำขึ้นมาดื่ม เพราะฉะนั้นการเข้าใจธรรมะเพียงข้อเดียวจริงๆ มีค่ามากกว่าการกราบไหว้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่รู้ความหมาย และธรรมะข้อนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องซับซ้อน อาจเป็นเพียงการเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงอย่างลึกซึ้ง จนใจเรายอมรับได้จริงๆ ถ้าเราเห็นความไม่เที่ยงอย่างแท้จริง เราจะปล่อยได้ เราจะไม่โกรธใครนาน เราจะไม่เสียใจจนจมอยู่กับมัน เราจะไม่ประมาทกับชีวิตที่เปลี่ยนไปทุกลมหายใจ นี่แหละคือผลลัพธ์ที่ไหว้พระร้อยครั้ง พันครั้งก็ให้เราไม่ได้ ทุกการไหว้พระถ้ามันไม่ทำให้เราเห็นธรรม ก็เป็นเพียงพิธีกรรมที่งดงามภายนอก แต่ยังไม่เปลี่ยนใจ แต่เพียงครั้งเดียวที่ใจเห็นจริง ความทุกข์ทั้งชีวิตก็เริ่มคลาย เพราะฉะนั้นคำถามที่ควรแทงใจเราทุกคนก็คือ วันนี้ที่เราก้มลงกราบ เราแค่ไหว้พระ หรือว่าเราได้ไหว้ธรรมะภายในใจของเราแล้วจริงๆ บางคนอาจแย้งว่า การไหว้พระก็เป็นการทำความดีแล้วใช่ไหมหรือ ใช่ การไหว้พระเป็นการแสดงความเคารพ เป็นการน้อมใจให้สงบชั่วคราว แต่นั่นเป็นเพียงการสร้างบรรยากาศ ไม่ใช่การดับทุกข์ที่แท้จริง เพราะสิ่งที่ดับทุกข์ได้ไม่ใช่บรรยากาศภายนอก แต่คือความเข้าใจภายใน เราลองนึกถึงคนที่เข้าไปในห้องพระทุกวัน กราบเช้า กราบเย็น แต่พอออกจากห้องพระกลับไปเจอใครขัดใจ โกรธทันที ด่าทันที ความร้อนรุ่มในอกก็กลับมาเหมือนเดิม อย่างนี้การไหว้นับพันครั้งก็ไม่ช่วยให้เบาเลย ในทางกลับกัน ถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เข้าวัด แต่เข้าใจธรรมะเพียงข้อเดียว เช่น เข้าใจว่าความโกรธก็เหมือนไฟที่เผาตัวเองก่อน เมื่อความโกรธเกิดขึ้น เขารู้ทัน เขาวางลงได้เร็ว เพียงแค่นี้ใจก็เบากว่าคนที่ไหว้พระนับครั้งไม่ถ้วน พระพุทธเจ้าตรัสว่า การบูชาที่สูงสุดคือการปฏิบัติตามคำสอน การบูชาด้วยดอกไม้ ธูปเทียนไม่อาจเทียบได้กับการลดละกิเลส เพราะสิ่งที่พระองค์ต้องการไม่ใช่ให้เรามากราบ แต่ให้เราลุกขึ้นมามองใจตัวเอง ธรรมะข้อเดียวที่เราเข้าใจจริง มันทำงานได้ทั้งวัน เหมือนยารักษาโรคที่กินแล้วกระจายไปทั่วร่างกาย ไม่ต้องมีหลายสิบขวด หลายร้อยเม็ด เพียงยาเม็ดเดียวที่ถูกโรคก็รักษาได้จริง ในทำนองเดียวกัน ธรรมะข้อเดียวที่ซึมเข้าใจจริง ก็รักษาใจได้ทั้งชีวิต ลองสังเกตดู เรามักรู้สึกอุ่นใจเวลาทำพิธี เวลาไหว้พระ แต่ความอุ่นใจนั้นสั้นนัก มันคล้ายกับการก่อไฟด้วยฟางแห้ง จุดแล้วลุกเร็วแต่ดับเร็วเช่นกัน ในขณะที่ความเข้าใจธรรมะจริงๆ เหมือนถ่านที่ค่อยๆร้อนนาน อยู่กับเราไม่ว่าลมแรงหรือฝนตก นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่เน้นพิธีกรรม แต่เน้นการปฏิบัติ ท่านไม่ได้สอนให้เรากราบพระวันละพันครั้ง แต่สอนให้เราเข้าใจขันธ์ห้า ให้เราเห็นไตรลักษณ์ ให้เรารู้ว่าทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย แล้วถามกลับมาที่เรา เราใช้เวลามากแค่ไหนในการกราบ แต่เราใช้เวลาแค่ไหนในการพิจารณาใจ ทุกครั้งที่เราก้มลงไป เราอาจจะนับจำนวนการกราบ แต่เราเคยนับไหมว่าเรารู้ทันกิเลสในใจไปแล้วกี่ครั้ง เพราะความจริงก็คือ กิเลสในใจไม่กลัวจำนวนครั้งที่เรากราบ มันไม่ถอยหนีเพราะเสียงสวดมนต์ แต่มันจะค่อยๆอ่อนกำลัง ก็ต่อเมื่อใจเราเริ่มเข้าใจ เริ่มเห็น เริ่มวาง นี่คือสิ่งเดียวที่ทำให้มันพ่าย ดังนั้น ถ้าเราอยากให้การไหว้พระมีความหมายจริงๆ ต้องถามใจตัวเองทุกครั้งว่า วันนี้เรากราบเพื่อทำให้ใจสงบแค่ชั่วคราว หรือเรากราบเพื่อระลึกถึงธรรมะ แล้วนำกลับมาพิจารณาจริงๆ ถ้าเป็นอย่างหลัง แม้เพียงหนึ่งครั้ง ก็มีค่ามากกว่าการไหว้พระร้อยครั้งพันครั้งเสียอีก สิ่งที่ทำให้ผู้คนหลงอยู่กับการไหว้พระเพียงเปลือกภายนอก ก็เพราะใจเรามักแสวงหาความสบายใจแบบฉาบฉวย เราอยากรู้สึกดีทันที อยากหายทุกข์เดี๋ยวนั้น จึงเลือกวิธีที่ง่ายและรวดเร็ว ยกมือกราบแล้วก็หวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิด แต่ความจริงก็คือ ความทุกข์ไม่ได้หายไปเพราะปาฏิหาริย์ มันหายไปเพราะปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า ทุกข์มีเหตุ และการดับทุกข์ก็มีเหตุ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ โดยไม่มีเหตุปัจจัย ดังนั้น การหวังว่าการกราบจะพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ ก็ไม่ต่างจากการหวังว่า ดอกไม้จะผลิบาน โดยไม่ต้องมีน้ำ มีดิน มีแสงแดด มันเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้าใจธรรมะเพียงข้อเดียว เราจะเริ่มเห็นความจริงของเหตุและผล เช่น ถ้าเราเข้าใจเรื่องความอยากว่าตัณหาคือเชื้อไฟที่ผลักให้เราทุกข์ เราจะเริ่มเห็นเลยว่า ทุกครั้งที่เราอยากได้ อยากเป็น อยากมี ใจเรากำลังร้อนเหมือนถูกไฟเผา และถ้าเราเรียนรู้ที่จะคลายความอยาก แม้เพียงเล็กน้อย ไฟนั้นก็จะมอดลงทันที นี่คือการปฏิบัติจริงที่ไม่มีการกราบใดๆมาแทนที่ได้ บางครั้งเราอาจเข้าใจผิด คิดว่าธรรมะคือเรื่องซับซ้อน ต้องเรียนพระไตรปิฎก ต้องจบปรัชญา ต้องท่องบาลี แต่พระพุทธเจ้าตรัสสอนอย่างเรียบง่ายที่สุด ให้เรามองดูชีวิตตรงหน้า ดูใจตัวเองตรงนี้ ความจริงมีอยู่แล้ว เพียงแต่เรามองข้าม ธรรมะข้อเดียวอาจเป็นเพียงคำว่าอนิจจัง แต่ถ้าเรารู้ซึ้งจริงๆ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกทั้งหมด สิ่งที่เคยคิดว่าถาวร กลับเห็นว่าเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สิ่งที่เคยกอดแน่น กลับรู้ว่ามันอยู่กับเราได้ไม่ตลอดไป ใจจึงค่อยๆคคลาย เหมือนคนที่แบกหินก้อนใหญ่ไว้บนหลัง เดินไปไหนก็หนัก อึดอัด เหนื่อยล้า แต่วันหนึ่ง เขารู้ว่าแท้จริงแล้วก้อนหินนี้ไม่จำเป็นต้องแบก เขาวางลง ทันทีที่วาง แม้ไม่ได้ไหว้พระแม้แต่ครั้งเดียว แต่เขาได้พบความเบาสบายที่การกราบนับพันไม่เคยให้ได้ นี่แหละคือคุณค่าของธรรมะข้อเดียว มันไม่ใช่แค่คำพูดที่ท่อง แต่มันคือการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความเข้าใจลึกในใจ และเมื่อความเข้าใจนั้นเกิดขึ้น มันจะคอยทำงานอยู่เสมอ แม้ตอนที่เราไม่ได้อยู่ต่อหน้าพระพุทธรูป เราจะเห็นเลยว่า ความศรัทธาที่แท้จริง ไม่ใช่การเดินทางไปกราบพระพุทธรูปไกลแค่ไหน แต่คือการเดินทางเข้าไปภายในใจลึกแค่ไหน ไม่ใช่การจุดธูปกี่ดอก แต่คือการจุดแสงแห่งสติในใจเรากี่ครั้ง และเมื่อถึงจุดนี้เราจะเริ่มแยกออกว่า อะไรคือศรัทธาแท้ อะไรคือศรัทธาเพียงเปลือก ศรัทธาแท้จะพาเราเข้าหาความจริง ศรัทธาเปลือกจะพาเราเข้าหาพิธีกรรม ศรัทธาแท้ทำให้ใจเบา ศรัทธาเปลือกทำให้ใจติด ดังนั้นสิ่งที่เราควรถามตัวเองไม่ใช่ว่าเราไหว้พระมาแล้วกี่ครั้ง แต่คือเรามีสติรู้ทันใจตัวเองมากกี่ครั้ง เราได้ปล่อยวางความยึดถือมากกี่ครั้ง เราได้ให้อภัยตัวเองและผู้อื่นมากกี่ครั้ง นี่ต่างหากคือสิ่งที่บอกว่าศรัทธาของเราแท้จริงหรือยัง ลองพิจารณาให้ลึกลงไปอีก สิ่งที่ทำให้เราติดอยู่กับการกราบ การไหว้ การสวดมนต์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็เพราะใจเรายังโหยหาความมั่นคง เรากลัว เราหวัง เราต้องการที่พึ่ง การได้กราบพระจึงเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัย แต่แท้จริงแล้ว ความปลอดภัยที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากการไหว้พระภายนอก มันเกิดจากการเห็นความจริงภายใน เหมือนคนที่นอนกลางพายุฝน เขาจุดตะเกียงไว้ในห้องแล้วก็รู้สึกอุ่นใจ แต่ตะเกียงนั้นดับได้ง่ายๆ ด้วยลมเพียงแรงเดียว ในขณะที่คนอีกคนหนึ่งสร้างบ้านมั่นคงแข็งแรง แม้ไม่มีตะเกียง เขาก็ไม่หวั่นไหว การไหว้พระก็เปรียบเสมือนตะเกียง ส่วนการเข้าใจธรรมะเปรียบเสมือนบ้านที่มั่นคง พระพุทธเจ้าเองหลังตรัสรู้แล้ว พระองค์ไม่เคยกลับไปสอนให้ใครเพียงแค่กราบ แต่สอนให้เห็น ให้รู้จักทุกข์ รู้จักเหตุแห่งทุกข์ รู้จักความดับทุกข์ และรู้จักหนทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์ นี่คืออริยสัจสี่หัวใจของพุทธศาสนาทั้งหมด เพราะฉะนั้น ธรรมะเพียงข้อเดียวที่เราเข้าใจจริง อาจเป็นการเห็นตามจริงว่า ชีวิตเต็มไปด้วยทุกข์ ไม่ใช่เพื่อให้เราหมดหวัง แต่เพื่อให้เราหยุดวิ่งหนี หยุดหลอกตัวเอง และหันมาเรียนรู้วิธีอยู่กับมันอย่างถูกต้อง การเข้าใจว่าชีวิตเต็มไปด้วยทุกข์ ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้าย แต่เป็นการมองตรงไปที่ความจริง เหมือนหมอที่ยอมรับว่าผู้ป่วยมีโรคจริงๆ จึงจะสามารถหาทางรักษาได้ ถ้าเราเอาแต่ปฏิเสธ หรือมัวแต่หาของมาปิดบัง โรคก็ยิ่งลุกลาม ในทำนองเดียวกัน ถ้าเราเข้าใจทุกข์ตามจริง เราก็เริ่มเห็นทางรักษา ทุกข์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไม่ใช่แค่ความเจ็บป่วยหรือความตาย แต่รวมถึงความรู้สึกเล็กๆ ที่เกิดขึ้นทุกวัน ความไม่พอใจ ความเบื่อหน่าย ความอยากแล้วไม่ได้ดั่งใจ นี่แหละคือทุกข์ที่เราเจอทุกขณะ และการไหว้พระกี่พันครั้งก็ไม่อาจลบเลือนมันไปได้ แต่ถ้าเราเห็นทุกข์ตามจริง เราจะเริ่มไม่หนี ไม่กลบเกลื่อนด้วยพิธีกรรม เราจะหันมามองตรงๆว่า ตอนนี้ใจเรากำลังทุกข์เพราะอะไร บางครั้งเพียงแค่เห็นอย่างชัดเจน ทุกข์ก็ค่อยๆคคลาย เหมือนเราเอาไฟฉายไปส่องเงามืด เงาก็หายไปทันที นี่เองคือการบูชาที่แท้จริง คือการใช้ปัญญาส่องเข้าไปในใจ เพราะเมื่อแสงปัญญาปรากฏ ความหลงก็หายไป เมื่อความหลงหายไป ความทุกข์ก็อ่อนกำลังลง ดังนั้น สิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องการให้เราทำไม่ใช่เพียงยกมือไหว้ แต่คือการยกใจขึ้นมามอง ไม่ใช่แค่ก้มกราบ แต่คือการก้มลงดูภายใน ไม่ใช่การสวดท่องจำ แต่คือการสวดด้วยการกระทำ ทำให้เห็นจริง เพราะทุกการไหว้พระภายนอก ถ้ามันไม่เปลี่ยนใจเรา ก็ยังเป็นเพียงการแตะเปลือก แต่ทุกการเข้าใจแม้เพียงเล็กน้อย ก็เหมือนเราเริ่มเจาะเข้าสู่แก่น และเมื่อได้เจอแก่นแล้ว เราจะรู้สึกเลยว่า การไหว้พระร้อยครั้งก็ไม่เท่ากับการเข้าใจธรรมะเพียงข้อเดียวจริงๆ เมื่อเราเริ่มเข้าใจว่า การไหว้พระไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นเพียงเครื่องช่วยให้ใจสงบ เราจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจัง ว่าแท้จริงแล้วเราต้องการอะไรจากศาสนา เราต้องการแค่ความสบายใจชั่วคราว หรือเราต้องการอิสรภาพแท้จริงจากความทุกข์ เพราะถ้าเราต้องการเพียงความสบายใจ การไหว้พระก็เพียงพอ เหมือนการกินขนมหวานที่ช่วยให้ลืมความหิวไปชั่วขณะ แต่ไม่นานความหิวก็กลับมาอีก ในขณะที่ถ้าเราต้องการอิสรภาพแท้จริง เราต้องหันมากินอาหารที่แท้จริง คือธรรมะ ซึ่งแม้จะไม่หวานไม่เร้าใจ แต่เลี้ยงเราได้ยาวนาน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราสร้างพิธีกรรมเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ แต่ทรงชี้ตรงไปที่เหตุแห่งทุกข์และหนทางดับทุกข์ นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของผู้คนมานับพันปี ไม่ใช่เพราะพวกเขาไหว้พระเก่งกว่าคนอื่น แต่เพราะพวกเขาเข้าใจธรรมะเพียงข้อเดียวลึกซึ้ง บางคนอาจสงสัย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเข้าใจจริง คำตอบนั้นง่ายมาก ถ้าเข้าใจจริง ใจจะเปลี่ยน ไม่ใช่แค่ความคิดเปลี่ยน แต่การใช้ชีวิตก็เปลี่ยน เช่น ถ้าเราเข้าใจความไม่เที่ยงจริง ๆ เราจะไม่ยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนไป คนรักที่เคยอยู่แล้วจากไป เราเสียใจ แต่เรายอมรับได้เร็วขึ้น ร่างกายที่เคยแข็งแรงแล้วเจ็บป่วย เราไม่โกรธ ไม่บ่นฟ้าโทษดิน เพราะเราเห็นว่ามันเป็นธรรมดา นี่แหละคือเครื่องพิสูจน์ว่าเราเข้าใจ ไม่ใช่แค่จำ หรือถ้าเราเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยจริงๆ เราจะเลิกโทษตัวเอง โทษคนอื่นแบบไร้สาระ เมื่อมีเหตุสิ่งต่างๆก็เกิดขึ้น เมื่อเหตุดับสิ่งต่างๆก็ดับไป เราไม่แบกความผิดพลาดไว้ในใจนานๆ นี่คือผลลัพธ์ของความเข้าใจที่แท้จริง การเข้าใจธรรมะเพียงข้อเดียว บางครั้งเปลี่ยนทั้งวิธีที่เรามองชีวิต เหมือนเปลี่ยนแว่นใหม่ สิ่งเดิมที่เคยมองแล้วมัวหม่น กลับชัดเจน สิ่งที่เคยทำให้เราทุกข์ กลับกลายเป็นครู สิ่งที่เคยทำให้เราหนัก กลับกลายเป็นโอกาส และนี่เองคือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า การบูชาที่แท้จริงไม่ใช่การกราบ แต่คือการปฏิบัติให้เห็นผล ผู้ที่เข้าใจธรรมะข้อเดียวจริงๆ เขาอาจจะกราบพระไม่กี่ครั้ง แต่ทุกครั้งที่กราบ ใจเขานอบน้อมต่อความจริง ไม่ใช่เพียงรูปเคารพ เราจึงควรถามตัวเองซ้ำๆว่า เวลาที่เรากราบ เรากราบเพราะกลัวหรือเพราะเข้าใจ เรากราบเพื่อขอพรหรือเพื่อระลึกถึงความจริง ถ้าเพียงแต่กลัวและขอก็ยังเป็นการกราบที่อยู่เพียงชั้นนอก แต่ถ้ากราบด้วยความเข้าใจ ทุกครั้งที่หน้าผากแตะพื้น ใจก็จะสัมผัสความเบา และถ้าใจได้สัมผัสความเบาเพียงครั้งเดียว มันจะจำ มันจะอยากกลับมาที่ความเบานั้นอีก ไม่ใช่เพราะติดพิธี แต่เพราะอยากกลับมาสู่ความจริง นี่แหละคือจุดเริ่มของการเดินทางภายใน ที่ลึกกว่าการไหว้พระร้อยครั้งพันครั้งเสียอีก เมื่อเราเริ่มเดินบนเส้นทางแห่งความเข้าใจ เราจะเห็นชัดว่าธรรมะเพียงข้อเดียวก็เป็นเสมือนกุญแจ กุญแจที่ไขออกจากห้องมืดที่เราเคยติดอยู่ เราติดอยู่กับความอยาก ความกลัว ความคาดหวัง ความผิดหวัง มานานแค่ไหนแล้ว เรากราบพระมากกี่ครั้งแล้ว แต่ไฟในใจยังคงลุกโชนเหมือนเดิม เพราะเรายังไม่มีกุญแจที่จะเปิดออก กุญแจนั้นคือปัญญา ปัญญาที่ไม่ได้เกิดจากการอ่านตำราเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการมองดูใจตัวเองตรงๆ อย่างที่มันเป็น เพราะตำราจะให้ความรู้ แต่การพิจารณาใจจะให้ความเข้าใจ ความเข้าใจนี่แหละที่ปลดล็อกพันธนาการทั้งหลาย บางครั้งเราคิดว่าต้องเข้าใจธรรมะให้ได้มากๆ ต้องจำได้หลายข้อ ต้องรู้คำบาลีเยอะๆ แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้เพียงเข้าใจธรรมะข้อเดียวจริงๆ ก็นำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ เพราะมันไม่ใช่ปริมาณ แต่มันคือความลึก เหมือนคนที่เดินทางไกล เขาอาจมีรองเท้านับสิบคู่ แต่ไม่มีคู่ไหนใส่ได้พอดี เขาก็ยังเดินลำบาก แต่ถ้ามีเพียงคู่เดียวที่ใส่แล้วพอดี เขาก็เดินได้ตลอดทาง ธรรมะก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราเข้าใจเพียงข้อเดียวที่ตรงกับใจจริงๆ เราก็ใช้มันเดินไปจนถึงที่สุดได้ ธรรมะข้อเดียวที่เข้าใจจริง จะกลายเป็นกระจกสะท้อนใจทุกครั้งที่เราเผลอ เช่น ถ้าเราเข้าใจอนิจจัง เมื่อความโกรธเกิดขึ้น เราจะเห็นทันทีว่า อารมณ์นี้ไม่เที่ยง มันเกิดแล้วก็ดับ ไม่จำเป็นต้องแบก ไม่จำเป็นต้องตอบโต้ เพียงแค่เห็นใจก็เริ่มคลาย หรือถ้าเราเข้าใจเรื่องอวิชชา เราจะเริ่มสังเกตได้ว่า ทุกครั้งที่เราทุกข์ แท้จริงแล้วมาจากการไม่รู้ความจริงบางอย่าง ไม่รู้ว่าคนเราต้องเปลี่ยน ไม่รู้ว่าสิ่งของต้องเสื่อม ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ต้องแปล พอไม่รู้เราก็ไปยึด แต่เมื่อรู้ทันใจจะเริ่มยอมรับและเบาขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความรู้ที่ได้จากการฟังบรรยายธรรมครั้งใหญ่ แต่มันเกิดขึ้นตรงนี้ในใจเราทุกขณะ และนี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าหมายถึง เมื่อกล่าวว่า ผู้ที่เห็นธรรมแม้เพียงเล็กน้อย ก็เชื่อว่าได้เห็นพระองค์แล้ว เพราะการเห็นธรรมคือการเห็นความจริง ไม่ใช่การเห็นรูปปั้น ไม่ใช่การได้ยินคำสอนซ้ำๆ แต่คือการที่ใจตื่นต่อความจริงตรงหน้า และเมื่อใจเริ่มตื่น การกราบไหว้พระก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันไม่ใช่เพียงการก้มลงเพื่อขอพร แต่มันกลายเป็นการก้มลงเพื่อระลึกถึงความจริง ว่าเราทุกคนไม่พ้นไปจากไตรลักษณ์ ว่าไม่มีสิ่งใดยึดถือได้ และเมื่อใจระลึกได้เช่นนี้ แม้เพียงหนึ่งครั้ง ก็มีค่ามากกว่าการกราบโดยไม่รู้ความหมายเป็นพันครั้ง นี่คือความต่างระหว่างการไหว้เพียงเพื่อพิธี กับการไหว้ที่เชื่อมโยงกับการเข้าใจธรรม ความต่างที่ลึกเหมือนฟ้ากับเหว และเมื่อเรารู้แล้ว เราจะไม่ยอมเสียเวลาไปกับการนับจำนวนครั้งอีกต่อไป แต่จะหันมานับจำนวนครั้งที่ใจเราเข้าใจจริงๆ เพราะนั่นแหละคือการก้าวที่แท้จริงบนหนทางแห่งพุทธธรรม เมื่อเราเริ่มเห็นคุณค่าของการเข้าใจธรรมะเพียงข้อเดียว เราจะเริ่มเปลี่ยนวิธีมองชีวิตทั้งสิ้น สิ่งที่เคยคิดว่ายิ่งใหญ่ก็กลับกลายเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย สิ่งที่เคยคิดว่าเล็กน้อยก็กลับกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะอะไรที่เคยทำให้เรายึดถือ เมื่อมองผ่านแว่นแห่งธรรมะ เราจะเห็นว่ามันล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่เที่ยง ไม่คงอยู่ และในทันทีที่ใจยอมรับสิ่งนี้ได้ ความทุกข์ที่เคยหนักก็เหมือนถูกยกออกไปครึ่งหนึ่ง นี่คือพลังของการเห็นธรรม ลองนึกถึงชีวิตที่ผ่านมา เราผูกพันกับคนรัก คนในครอบครัว เพื่อนฝูง ทรัพย์สิน งานการ เรายึดมั่นว่านี่คือของเรา นี่คือสิ่งที่ต้องคงอยู่ แต่วันหนึ่ง เมื่อธรรมะข้อเดียวกระทบใจจริงๆ เรากลับเห็นว่า ทุกสิ่งที่เรากอดไว้แน่น ก็เป็นเพียงแขกผู้มาเยือน มาแล้วก็ต้องไป เหมือนบ้านที่มีประตูเปิดออกสู่ถนน คนมาก็เข้ามา พอถึงเวลาก็ต้องจากไป เราจะโกรธได้หรือที่เขาไม่อยู่ตลอดไป ชีวิตก็เช่นกัน ทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเราล้วนเป็นผู้มาเยือน ไม่มีใคร ไม่มีอะไรจะอยู่กับเราได้ตลอด เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะเบาขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ นี่แหละคือสิ่งที่ไหว้พระร้อยครั้งพันครั้งก็ไม่ให้เราได้ เพราะการกราบไหว้ไม่ทำให้ใจยอมรับความจริง แต่การเข้าใจธรรมะข้อเดียวที่แท้จริงทำให้ใจเปิดออกต่อความจริงนั้นทันที เมื่อใจเปิดออก เราจะเริ่มสัมผัสถึงอิสระ ความอิสระที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก ไม่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะอยู่หรือจะไป ไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้หรือเสีย อิสระที่เกิดขึ้นภายในใจ และนี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นความสุขที่ประณีตที่สุด แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เราต้องกล้าที่จะซื่อสัตย์กับใจตัวเอง กล้าที่จะยอมรับว่าที่ผ่านมาเรามักหลอกตัวเองด้วยพิธีกรรม เรากราบเพื่อหนีทุกข์ไม่ใช่เพื่อเข้าใจทุกข์ เราสวดเพื่อหาความอุ่นใจชั่วคราว ไม่ใช่เพื่อพิจารณาความจริง เมื่อยอมรับความจริงข้อนี้ เราจะเริ่มเดินบนเส้นทางใหม่ เส้นทางที่ไม่ใช่เพียงเปลือก แต่พาเข้าไปถึงแก่น และเมื่อใจได้สัมผัสแก่นแม้เพียงครั้งเดียว มันจะไม่มีวันลืม เหมือนคนที่เคยหลงทางในป่า พอได้เห็นเส้นทางออกครั้งหนึ่ง เขาจะจำได้เสมอว่ามีทาง ไม่ว่าจะพลัดหลงอีกกี่ครั้ง ความหวังและความมั่นใจก็ไม่หายไป ธรรมะข้อเดียวที่เข้าใจจริง จึงเป็นเหมือนแสงไฟเล็กๆ ที่ไม่เคยมอด แม้ลมจะพัด แม้ฝนจะสาด มันยังส่องให้เราเห็นทาง และเมื่อเราเดินต่อ ไฟนั้นจะสว่างขึ้นเรื่อยๆ นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมะ ไม่ใช่เพราะมันมากมาย แต่เพราะมันจริง และเมื่อความจริงนั้นกระทบใจเพียงครั้งเดียว มันจะเปลี่ยนเราตลอดไป เปลี่ยนจากคนที่เคยวิ่งหาพิธีกรรม กลายเป็นคนที่วิ่งหาความจริง เปลี่ยนจากคนที่เคยกลัวความไม่แน่นอน กลายเป็นคนที่ยอมรับมันได้ด้วยรอยยิ้ม และนี่เองคือความลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังประโยคง่ายๆ ไหว้พระร้อยครั้งไม่เท่ากับเข้าใจธรรมะเพียงข้อเดียว เมื่อเราเดินมาถึงจุดสุดท้ายของการพิจารณา หัวใจของประโยคนี้ก็ปรากฏชัด ว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ ไม่ใช่จำนวนครั้งที่กราบ แต่คือครั้งเดียวที่ใจตื่นขึ้นมาเห็นความจริง เพราะการกราบแม้จะมากเพียงใด ก็ยังเป็นเพียงการเคลื่อนไหวของร่างกาย แต่การเข้าใจธรรมะคือการเปลี่ยนแปลงของหัวใจ และหัวใจที่เปลี่ยนไปแล้ว ย่อมเปลี่ยนการใช้ชีวิตทั้งสิ้น ลองคิดดู หากมีใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง เขาจะไม่เสียเวลาไปกับการแบกความโกรธข้ามคืน เขาจะไม่ยึดติดกับความสุขชั่วคราวจนลืมความจริง เขาจะไม่หวาดกลัวกับการเปลี่ยนแปลง แต่จะอยู่กับมันด้วยใจที่อ่อนโยน นี่คือพลังของการเข้าใจเพียงข้อเดียว และถ้าใครสักคนเข้าใจว่า เหตุคือที่มาของทุกสิ่ง เขาจะเลิกโทษตัวเอง เลิกโทษผู้อื่น เขาจะเห็นว่าสิ่งทั้งหลายล้วนเกิดจากปัจจัยที่ซ้อนกัน เมื่อมีเหตุทุกสิ่งก็เกิด เมื่อเหตุดับทุกสิ่งก็ดับ ความเกลียด ความโกรธ ความอิจฉาจึงค่อยๆคคลายไป นี่คือความอิสระที่เกิดขึ้นจากการเข้าใจจริง เราอาจใช้เวลาทั้งชีวิตกราบพระนับพันครั้ง แต่ถ้าไม่เคยเข้าใจสิ่งใดเลย ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับความทุกข์เหมือนเดิม ในทางกลับกัน ใครสักคนอาจจะกราบเพียงไม่กี่ครั้ง แต่ทุกครั้งเต็มไปด้วยการระลึกถึงธรรมะ การพิจารณาความจริง เขาก็จะก้าวพ้นความทุกข์ได้มากกว่าคนที่กราบจนหัวแตกแต่ไม่เคยตื่น นี่แหละคือแก่นแท้ ศรัทธาที่แท้ไม่ใช่การก้มกราบซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คือการกล้าที่จะเปิดตาดูความจริง ศรัทธาที่แท้ไม่ใช่การร้องขอปาฏิหาริย์ แต่คือการลงมือเดินไปบนเส้นทางแห่งการปฏิบัติ ศรัทธาที่แท้ไม่ใช่การหวังพึ่งสิ่งภายนอก แต่คือการหันกลับมาดูใจภายใน และเมื่อใจเริ่มเห็นความจริง แม้เพียงเล็กน้อย มันจะเหมือนหยดน้ำใสที่ไหลลงบนพื้นดินแห้งแล้ง ดินนั้นค่อยๆอ่อนนุ่ม และพร้อมจะงอกเงยสิ่งใหม่ หัวใจเราก็เช่นกัน เมื่อได้สัมผัสธรรมะเพียงข้อเดียวอย่างแท้จริง มันจะค่อยๆอ่อนลง พร้อมจะงอกเงยความเมตตา ความกรุณา ความเข้าใจ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่า ไหว้พระร้อยครั้งไม่เท่ากับเข้าใจธรรมะเพียงข้อเดียว เพราะการไหว้พระอาจทำให้เรารู้สึกดีชั่วคราว แต่การเข้าใจธรรมะเพียงข้อเดียวทำให้เรามีอิสรภาพตลอดไป และในที่สุดเมื่อเราได้สัมผัสกับความจริง เราจะรู้ว่าพระพุทธรูปที่เรากราบนั้น เป็นเพียงเครื่องหมายที่ชี้ไปสู่สิ่งที่ลึกกว่า สิ่งที่พระองค์ทรงต้องการให้เรากราบจริงๆ ก็คือธรรมะ และธรรมะนั้นอยู่ในใจเรานี่เอง ดังนั้น แทนที่จะนับจำนวนครั้งที่กราบ ลองหันมานับจำนวนครั้งที่เราเข้าใจจริง แทนที่จะกังวลว่าจะไหว้ครบกี่วัด ลองหันมาดูว่าเราได้ไหว้ใจตัวเองครบกี่ครั้ง เพราะเพียงครั้งเดียวที่เข้าใจลึกซึ้ง ก็มีค่ามากกว่าการกราบนับพันครั้ง และเมื่อถึงวันหนึ่ง วันที่ใจตื่นเต็มที่ เราจะไม่ถามอีกต่อไปว่า ต้องไหว้พระกี่ครั้งถึงจะพ้นทุกข์ เพราะเราจะเห็นเองชัดเจนว่า การพ้นทุกข์ไม่เคยนับด้วยจำนวนครั้ง แต่มันวัดได้จากจำนวนครั้งที่ใจเราตื่นรู้ต่อความจริง และเมื่อใจได้ตื่นรู้แล้ว มันก็ไม่ย้อนกลับไปมืดบอดอีก เหมือนคนที่เคยฝันร้ายยาวนาน แล้วตื่นขึ้นมา ทันทีที่ตื่น เขารู้ว่าแท้จริงสิ่งที่ทำให้เขาทุกข์มาตลอด ไม่ใช่สิ่งภายนอก แต่เป็นความไม่รู้ในใจตนเอง และในวินาทีนั้นเอง เขาเป็นอิสระ อิสระจากฝันร้ายที่ไม่ต้องย้อนกลับไปอีก นี่คือคุณค่าของธรรมะเพียงข้อเดียว ที่เปลี่ยนทั้งชีวิต ที่ทำให้เราหลุดพ้นจากการหลงวนในพิธีกรรม และพาเราเดินเข้าสู่ความจริงที่แท้